สวัสดีทุกท่านครับผมอยู่กับผมในนามร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับผมเดี๋ยวมาจัดโปรโมชั่นวันสงกรานต์ให้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ นี่ครับ อ่าก็จะจัดโปรโมชั่นให้เป็นบางตัวนะครับ เพราะว่าบางตัวต้นทุนมันมาสูงเนาะ ก็กำไรไม่ได้มากมายนะครับ อ่ะร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า สอง ครับผม ร้านผมตั้งอยู่ตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ ติดถนนเส้นหลักสระบุรีหล่มสักนะครับ อยู่ช่วงอำเภอชัยนารายณ์ นะครับ อยู่ช่วงอำเภอชัยนารายณ์นะครับ โอเคครับผม มา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวคลิปยาว ตัวนี้นะครับ เป็นผานเจ็ดใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ ใบหน้าแตกหนึ่งใบ ขายอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ลดไป สองพัน ครับ เหลือ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ อันไหนไม่ได้บอกก็ยังราคาเก่าอยู่นะครับ หรือว่าท่านใดสนใจไม่รู้ราคาเดิมก็สามารถแอดไลน์ผมมาได้นะครับ มีขุบล้อเหล็กผานยกล่อง นี่เป็นเครื่องปลูกอ้อยครับ เพิ่งมาวันนี้เลย ตัวนี้ขายอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็เทเลอร์ เทเลอร์ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ลดไป หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวนี้ขายอยู่ หมื่นสามพัน นะครับ ลดไปเลย สองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เครื่องหยอดสี่แถว อ่า แล้วก็ตัวนี้ผานขุดมันรถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ เก้าพันห้าร้อย ไม่ได้ลดตัวนี้ถูกแล้ว แล้วก็ นี่ก็เป็นโรตารี่เมตรเมตรอันนี้เมตรเจ็ดสิบอันนี้เอ้ยอันนี้เมตรหกสิบนี้เมตรเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้ขายอยู่หมื่นสี่พันห้าร้อยเอาไปหมื่นสองพอลดไปสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ผานจิ๋วหกพันห้าร้อยครับผมตัวนี้สำหรับรถไถน้อย ครับ อันนี้ก็พันสามใบยี่สิบสองนิ้วติ่งบริการครับหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่ก็ เป็นผาน ไถ บุกเบิกรถไถเล็กนะครับ ของตาช้าง ตัวนี้ก็หมื่นสองห้าร้อยครับ เอาไปหมื่นพัน แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อยครับ ราคานี้ แล้วก็ตัวนี้ผมขายอยู่สองหมื่นห้านะครับ ผานสี่ใบยี่สิบสองนิ้ว ลูกปืนใหญ่น็อตจับกระทู้หกตัวครับ ตัวนี้ขายอยู่สองหมื่นห้าเอาไปสองหมื่นสามพันบาท ลดไปสองพัน อ่ะตัวนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อยราคาเดิมครับ แล้วก็ตัวนี้ผานสามใบยี่สิบสองนิ้วครับ ตัวนี้ของพินิจแท็กเตอร์ ขายอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท เอาไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ลดไปเลยสองพันห้าร้อยครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้ของฮุยการช่างน็อตจับกระทู้หกตัวหมื่นหกพันห้าร้อยเอาไปหมื่นห้าพันบาทนะครับ ลดไปพันห้าร้อย นะครับหมื่นห้าพันบาท อ่าแล้วก็ตัวนี้หมื่นหกพันห้าร้อยเหมือนกันผานหกใบยี่สิบสองนิ้วจากค่าย เอ้ยไม่แน่ใจว่าค่ายไหนตัวนี้ใส่ สามสิบหก สี่สิบแรงนะครับ ผานหกใบยี่สิบสองนิ้ว หมื่นหกพันห้าร้อย เหลือ หมื่นห้าพัน ครับ ตัวนี้สองตัวนี้ตัวละ หมื่นสองพันห้าร้อย ผานห้าใบยี่สิบสองนิ้ว อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น แอล ซี เอส ผานหกใบยี่สิบสองนิ้ว ขายอยู่ หมื่นแปดพันห้าร้อย ก็ลดไป สองพัน เหลือ หมื่นหกพันห้าร้อย ครับตัวนี้ อ่ะส่วนตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ หมื่นพันห้าร้อย เอาไปหมื่นเดียวพอ นี่เป็นผานใหม่ ผานตัวนี้อยู่ โอ้อยู่อยู่นานแล้วอยู่นานแล้ว ตัวนี้ก็ลดไปลดไป สองพัน นะครับ ปกติขายอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ อ่ะตัวนี้ก็คงราคาเดิม สองหมื่นหนึ่งพัน นี่สีจับจับหน่อยก็ หมื่นแปดพันห้าร้อย ก็ลดไป หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เหลือ หมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ตาช้างใส่ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ แรงนะครับ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้ว ตาช้างนะครับ สองสองสี่ เอฟ สอง สองสี่หก เอฟ ตัวนี้ <laughs> จำผิด ขายอยู่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นกระบะอเนกประสงค์ กระบะอเนกประสงค์นี่ กำไรน้อย เพราะว่าเนื่องด้วยผมส่งฟรีให้ไงเนี่ย อย่างเงี้ย หกพันห้าร้อย ส่งฟรี แล้วก็อย่างนี้ สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี ค่าส่งก็ สี่ห้าร้อย แล้ว ครับ อันนี้ชุดนี้ส่งฟรีจัดโปรโมชั่นไม่ได้ แล้วก็หางตัดหญ้าของใหม่พร้อมยอยสลิปคัตนะครับ ตัวนี้ หมื่นหกพันห้าร้อย แปดสิบห้า เซน ขุบเมตรแปดสิบ สามพันสี่ ครับ แล้วก็อันนี้เป็น ผานไถต่อสั่งนี้ต้นทุนมาสูงมาก ครับ ขายอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วก็ใบมีดดันดินครับ ก็ขออนุญาตขายราคาเดิม เพราะว่าต้นทุนมันมาสูงเนาะ อันนี้ก็เป็นผานสลับเข้าร่องอ้อยขายอยู่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน เอาไป สองหมื่นสี่พัน ตัวนี้ ผานสลับเข้าร่องอ้อยนะครับ โอเคครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับ ท่านใดที่สนใจ นะครับ มาดูมาชมได้ที่ตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ อ่าร้านผมติดถนนเส้นหลักสระบุรีลมสักครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ